โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับก็มาอยู่ในเกม Sky Force Reloaded อีกเช่นเคยนะหลังจากที่ผมหายไปประมาณ เกือบหนึ่งสัปดาห์ได้นะครับติดภารกิจอะไรหลายๆอย่างเล็กน้อยนะฮะก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ จาก อี พี ที่แล้ว อี พี ล่าสุดผมน่าจะเล่นถึง stage ห้านะครับก็ วันนี้เราจะมา ทดลอง stage ห้าให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่ง ผมนั้นก็แอบได้ไปทำการซุ่มเล่นนะครับแล้วก็อัปเกรดปืนจน Main Cannon แล้วก็ Wing Cannon ผมอยู่ระดับสองแล้วนะครับ ก็คือเราอัพเต็มช่องทั้งหมดนะมันจะขึ้นเป็นระดับสองให้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่าจะ เล่น stage ห้าไหวไหมเดี๋ยวเราก็ ลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ก็ผมจะพยายาม ทำซีรีส์นี้ให้จบนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับเป็นซีรีส์ใหม่ของผมนะ ที่นี่อะไรวะเนี่ย โอเคครับ เอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องแล้วกันนะ ก็ stage ห้ารู้สึกว่าจะเป็นการ ที่เราต้อง คือเราจะยิงคือเหมือนกับว่าเราจะยิงปืนไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ทำการหลบลูกกระสุนอย่างเดียวนะแล้วก็ ช่วยเหลือคนให้ครบนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็คือ ผมเล่นไม่ผ่านนะครับอืม ก็ได้มีการแอบซุ่มเล่นมานะครับแต่ว่าก็ยังไม่เซียนเท่าไหร่นะ ต้องลองดูครับ ด่านนี้นี่เน้นความใจเย็นเป็นหลักเลยนะครับซึ่งผมไม่มีนะ เอาให้ผ่านก่อนแล้วกันตอนนี้อุ้ยเฮียแม่งยิงจ่อตูดเลย โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย ผมดูผิดว่ะ sorry นะครับทุกคน อันนี้เราได้สเตนทัด หายไปแล้วนะ โคตรเศร้าเลย โอเค สักครู่นะครับ นี่ครับกลับมากันอยู่ในเกมนะเมื่อกี้ก็ ออกไปเช็คโปรแกรมนะครับว่าอัดติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมได้ทำการอัดมา สองสาม รอบแล้วแต่ว่าไม่ติดนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ ฮึบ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 โอเค โอเค โอเคโอ้ตรงนี้ ค่อนข้างอันตรายมันอันตราย โอ้อันตรายเกิน อันนี้เราหิวดาวมากกว่านะ เฮีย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 ทุกคน โอ้โห ผมพลาดคนไปหนึ่งคนแล้วกัน ไม่เป็นไรครับเอาให้มันรอดแล้วกัน โอเค งั้นผมเลิกช่วยคนดีกว่าวะ นี่เอาตัวรอดไปกัน เมื่อเราปล่อยมือจากหน้าจอนะครับ มันจะเป็นการพักนะ นี่ผมก็มาค่อนข้างใจเย็นเลยนะวันนี้ ไม่เหมือนกับ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เกิดอาการหัวร้อน เดี๋ยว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  คนคนช่างแม่งเหมือนกันนะ โอเค อยู่นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เชี่ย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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวได้แอบแป๊บไปทางขวาหน่อย เก็บดาว อุ๊ย หลบ โอเค ต้องใจเย็นจัดอะ คือผมไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเล่นในโทรศัพท์มันจะถนัดกว่านี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นใน iPad นะ โอเค อันนี้คือที่ผมตายตาที่แล้วนะ อุ๊ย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 อื้อหือ เหี้ยพลาดดาวไป ไม่เป็นไร เอาให้รอด อื้อหือ ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยยากเกิน โอเคนะครับ เข้ามาอยู่กันในเกมเช่นเคย เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการดูคลิปนะครับ เมื่อเราตายนะจะสามารถดูวิดีโอเพื่อ รับดาวคูณสองได้นะครับ ก็คุ้มนะครับ แต่จริงๆเกมนี้ก็โฆษณาค่อนข้างเยอะนะ เกมฟรีก็ต้องมีโฆษณานะครับ ก็เรื่องปกติ เดี๋ยวเราผมอยาก อัพ magnet ก่อนนะฮะ Main Cannon Energy Shield Missile เดี๋ยวผมจะอัพ magnet ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันต่อไปจะเป็นการอัพ missile เราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะ
Mission begins.
โอเคนะครับ ข้อคิดที่ได้จากตาที่แล้วก็คือเรา เกิดอาการหิวเลือดมากเกินไป หิว หิวดาวนะ พูดผิด โอเค เข้าไป ฮ่าฮ่าฮ่าคุณละโชคดีนะจ๊ะ อันนี้ช่วยคนได้ก็ช่วยไปก่อนนะ เงียบเงียบเงียบ เมื่อกี้ผมพลาดเสียเลือดเยอะไปนะครับ ตอนต้นเกมอ่ะ อันนี้จะไม่พยายามจะไม่เสียเลือดต้นเกมเยอะนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มหัวอุ่นๆแล้วนะ เอาให้ผ่านก่อนไอ้เหี้ยหิวดาวเกินแต่เมื่อกี้ อุ๊ยอุ๊ย อือหือปืนแม่งเล็งผมไม่หยุดเลย อุ๊ย อื้อหือ หลบทัน สัตว์นี่ เริ่มมาแล้วครับคำหยาบ โอเค โอเค ช่วยได้ก็ช่วยนะครับ ตรงนี้พื้นที่โล่งก็พยายามช่วยให้ได้นะ เผื่อจะได้แต้มอะไรมา โอเค ผมผมยังไม่เข้าไป โอเค เข้าไป เงียบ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  ไอ้ปืนที่นี่มันยิงแบบเร็วมากนะหลบแทบไม่ทัน เนี่ย ไอ้ปืนตัวเนี้ย นี่ครับ พักมือเล็กน้อยนะ ชึบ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 โอเค อันนี้ผมจะไม่ช่วยนะ เพราะว่าปืนมันหลบยาก อุ้ย เกือบโดน ไอเวน ปืนนี้ก็น่ารำคาญนะครับ เอาเป็นว่า คนก็ช่างแม่ง ปล่อยมันยืนแห้งไปเลยนะ ว้า หลบ หิวเลือด หิวเลือด เอ้ย หิว หิวดาว โอ้ พูดปีกแล้ว โอเค มา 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 ได้อยู่ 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 อันนี้เริ่มมาดีนะ ตายตอนจบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อุ้ย เกือบโดน เกือบโดน โอเค รีบเก็บเลือดกันนะครับ ถอยลงมาหน่อย นั่นแหละ โอเค หลบมุม หลบมุม โอเคครับ แง่ ไม่ช่วย ถอยไป อึ๊บ อุ้ย เยอะเกิน โอเค ปล่อยไปนะครับ ดาว โอเค แค่นี้พอ ที่ผมต้องการอัพ magnet เพราะอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า magnet มันจะช่วยดูดดาวนะ มันเป็นแม่เหล็กอะ โอ้โห เกือบโดน เฮีย คนก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ ไอ้สัตว์เอ้ย เกือบ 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 โอเค มา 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 ตาที่แล้วผมตายตรงนี้ ต้องรีบไปแล้วทั้งนั้น โอเค โอเคครับ ตอนนี้ ก้าวหน้ามาไกลพอสมควรนะ โอเค ปล่อยเลย ปล่อยไปเลยสองดาว อุ้ย เกือบโดน โอเคครับ อุ้ย เกือบ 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 โอ้ ข้างหน้า ขุมทรัพย์ เงียบ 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 อุ้ย ด่านนี้ได้ฟาร์มเงินได้สบายเลยเนี่ย โอเค good job we were betting if you could do it lost ยี่สิบ bucks but it's okay แปลไม่ทันนะ ช่างแม่ง โอเคครับ stage complete นะ อู้ เอาซะเหงื่อตกเลยว่ะ สี่ร้อยยี่สิบหก ดาว เอา ผมคิดว่าไม่น่าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย star ได้ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ได้ no damage นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเอาให้ผ่านก่อนนะ โอเคครับ ได้ ปลดล็อก stage หก ขึ้นมานะครับ เราจะเอาเงินเนี่ยไปอัพ missile เพิ่มนะ โอเคครับ เฮ้อ stage หก มาแล้วครับ เราลองคลิกดูนะ ก็ stage หก เนี่ยเราจะสามารถใช้ปืนได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่ stage ห้าเนี่ยเรา วิ่งโง่ๆนะครับ วิ่งเก็บดาวนะครับ ก็ ถ้าใครชอบให้เกมแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือว่าอยากจะให้เล่น เกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมก็ ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ติดงานนะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าจะมีข้อแนะนำอะไรก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกัน stage หกนะครับ อี พี หน้านะ